มีไหม
อ่าเจอแล้ว
วันนี้เรามาตรวจเช็คอาการตู้แช่นะคะ ไม่เย็นค่ะ ตอนนี้ก็เป็นน้ำยาหนึ่งสามสี่ เอ น้ำยาหายไปนะคะ เดี๋ยวจะไปหาจุดรั่วกันค่ะ
เดี๋ยวมาดูแรงดันน้ำยา balance นะครับก่อนเปิดตัวนี้มันอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบนะครับประมาณ สี่สิบห้า พี เอส ไอ ตัวนี้จะมีเคยมีการซ่อมมาแล้ว อาการก็คือจะไม่ค่อยเย็นนะครับมีความเย็นเลย ก็เดี๋ยวเราจะลองรันเครื่องดูครับว่ารันเครื่องแล้วจะเหลือแรงดันเท่าไหร่นะฮะ โอเคครับ อ่า คอมทำงานนะครับ อืม แรงดันนะครับแรงดันในท่อไม่มีน้ำยานะฮะรันเครื่องไม่มีน้ำยา อันนี้คือรั่วแน่นอนนะครับ ต้องหารอยรอยรั่วให้เจอครับไม่งั้นเราจะปิดงานไม่ได้นะฮะ โอเคครับคอมทำงานนะฮะคอมทำงานปกติพัดลมทำงานนะฮะ ก็อาจจะต้องรื้อ รื้อทั้งหมดเลยเพื่อเช็ครั่ว ไม่งั้นไม่จบครับ เคยมีการเติมยามาแล้วนะครับได้ประมาณไม่เกิน ไม่ถึงหกเดือนนะน้ำยาหายหมด ก็แสดงว่าน่าจะมีจุดจุดรั่วจุด
มือสองใช้มากี่ปี
จุดที่ทำให้น้ำยา หายได้นะครับโอเคครับ เดี๋ยวเรามารื้อก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการเช็ครั่วว่าเช็คกันยังไงตู้แช่ เดี๋ยวจะ เช็ครั่วก่อนนะครับด้วยไนโตรเจนนะครับ ตัวนี้ก็จะ เปิดฝาเปิดฝา นี้ก็จะ ตั้งไว้ที่สองร้อย พี เอส ไอ นะครับ ขึ้นไปเลย ก็ test รั่วผมก็จะ test ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้ เพราะว่า balance เขาอยู่ที่ประมาณไม่เกินร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบก็น่าจะเห็นจุดรั่วนะฮะ มีเสียงเข้าไปแล้ว สอง หลังจากที่เราอัดไนโตรเข้าไปแล้วก็จะ ใช้ สไลด์หรือแชมพูสบู่นะครับเช็คตามจุดข้อข้อต่อต่างๆว่ามัน รั่วจุดไหนบ้าง ตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเป๊ะๆนะฮะ ดูว่ามันจะขยับไหม ไนโตรเจนนะครับตัวนี้ อันนี้ก็ใช้งานที่สองนะครับก็ยังไม่หมดนะครับ หนึ่งจุดสอง ที โอเคนะฮะ มาดูคอมเพรสเซอร์กัน คอมเพรสเซอร์เขาจะเป็นของ กุนทรนะครับ ตัวนี้รหัสจะเป็น เอ อี เก้าสี่สามเจ็ด วาย เอส อาร์ นะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำยา หนึ่งสามสี่ เอ นะฮะ โหลด อ่า โรเตอร์แอมจะอยู่ที่ สามจุดห้า แอมป์นะครับ ส่วนล็อกโรเตอร์แอมป์ก็จะอยู่ที่ สิบหกจุดสาม แอมป์นะตัวนี้ โอเค เดี๋ยว คร่าวๆประมาณนี้ อ่า นี่ใครไม่เคยเห็น แผงคอยร้อนนะครับ ของตู้แช่นะฮะ จะคล้ายๆแอร์นะครับ แต่ว่าเขาจะเล็กกว่า ตัวนี้ก็เป็นพัดลม ระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้ แผงสกปรกมากนะครับ ก็ต้องล้างด้วย โอเคครับ เดี๋ยวมาหาจุดรั่วกันฮะ
งั้น
จุดนี้ไม่น่าจะรั่วนะ รื้อเลยรื้อแผง
ติดสายปะ น่าจะมีสาย
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อ๋อ เอาสายฟัง นี่เราก็รื้อพัดลมคอยเย็นลงมานะคะ ก็เดี๋ยวจะมาหาจุดรั่วที่ตัวแผงคอยเย็น ของตู้แช่นะคะ
ยังไม่เจอเลย หายากเลย
มีไหม
อ่าเจอละ
เหรอ ไหน
พูดพูดเลยเนี่ย
จริงอ่ะ
จริงดิ
ไม่เห็นว่ะ
ลบ
ไหนไหน ข้อ
เจอแล้ว
อ๋อนี่ไงนี่ไง เห็นเห็นไหมคะ จะเป็นฟองน้ำดันออกมา ข้อที่สอง
ใช่
นี่ก็เดี๋ยวเราตัดท่อทองแดงนะคะ เอา
จะเอาแผง
คอย อันนี้ต้องไปจุ่มน้ำด้วยป่ะหรือว่า
อันนี้เดี๋ยวไปล้างน่าจะแค่รั่วจุดเดียวแหละ
แค่ล้าง
เดี๋ยว test จะ
อืม
test ด้วยก็ได้
ก็เทสไปเลย
อืมแต่คิดว่ารั่วจุดเดียวครับ ก็เดี๋ยวตัวนี้ก็เป่าออก ถอดแยกได้ แยกชิ้นส่วนได้ ส่วนคอมก็ไม่ได้ยุ่งกับอะไร อืมอาจจะต้องแก้ตรงโค้งนี่ดูให้ด้วยเพราะพับ จะเย็นไม่ค่อยฉ่ำ มันก็แก้ แก้ให้ใหม่
ท่อสามเหรอ
ข้อสาม ใช้เป็นเดินดัดมันมันมันพับไง มันพับตรงนี้ อืม ลองปาดเนี่ย
นี่เราก็ยกทั้งคอมเพรสเซอร์แล้วก็แผงคอยล์ร้อนมาพร้อมกันเลยนะคะ
มันติดใหม่วะนะ
เดี๋ยวเอาไปเช็คไปล้าง
ตัวนี้คง เอาวางไว้ไหนวางไว้ข้างล่าง เดี๋ยวก็ มาล้างคอยเอ๊ะมาต่อคอยเย็นต่อ
อืม ดำเลย
หมดแล้วเนาะตรงกลางไม่มีนะ
ไม่มี
ดึงลงได้นะสอง อ่า ดึงลงนิดนึง อ่าเอาทางไหนครับ
ออกทางพี่เลย พี่ดึงเอานะ
ก่อน
ไว้บนโต๊ะกัน
ฝนมาแล้ว อ้าวฝนตก
นี่นะคะตัวแผงคอยเย็นของตู้แช่
อ่าใครไม่เคยเห็น
อืมอันนี้คือกระบอกอะไร
เออตัวนี้เป็นเขาเรียกตัว accumulator ตัวนี้มันจะเป็นเยื้อง เยื้องด้านในกันอยู่ เอาไว้ดักน้ำมันคอมเพรสเซอร์
อ๋อ
ขากลับ
โอเค ส่วนที่มันรั่วคือมุมซ้ายนะคะ มุมซ้ายฝั่งนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ก็ก็
ตัวนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเทอร์โมสตัทนะครับ ตัวปรับอุณหภูมิ ตัวนี้ก็จะเป็นประหลอด ก็ทำงานก็มีอะไรก็เป็นแค่ contact switch ตัดต่อคอมเพรสเซอร์
ตัวนี้ไม่เสียเนาะ
ใช่ อุณหภูมิถึงเขาเขาก็จะตัดให้ตัดวงจรให้ไงตัวนี้
อืม
ขั้นตอนนี้เราก็จะใส่สอนนะครับ เพื่อ ไว้สำหรับเช็ครั่วนะครับตัวนี้ ก็จะปิดใส่สอนแล้วก็จะปิดท่ออีกฝั่งหนึ่ง คล้ายๆกับงานซ่อมแอร์นะครับแต่ว่าตรงนี้เราแยกแยกส่วน
ย้อนแสง
เดี๋ยวเราจะเปิดจะเปิดผิวท่อกันนะครับเพราะว่ามันมีตะกัน มีคราบตะกันมีอะไรอยู่ครับผม เพื่อให้ รู้ว่ามันข้ออื่นมันรั่วด้วยหรือไม่ หรือเปล่า อ่าเดี๋ยวเราก็จะ <coughs> ดันในโตนะครับเช็คดูอีกทีหนึ่ง นะฮะตัวนี้เขาจะมีบอกนะครับหนึ่งสามสี่ เอ ฮะ เราก็จะปรับไป
อ๋อ
ปึ๊บ อ่าอันนี้ก็จะเป็นแรงดันในการเทสรั่วนะครับของหนึ่งสามสี่
ตัวเกจเขาเรียกอะไรเกจเช็ครั่ว
ตัวนี้เป็นเกจเช็ครั่ว
เกจเช็ครั่วใช้ใช้ได้ทั้งแอร์บ้านแล้วก็ทั้งตู้แช่นะคะ
มันเคลื่อนย้ายได้ ใช่ครับก็จะมีสเกลบอก
ลนไฟเสร็จแล้วก็มาขัดเอาคราบดำๆที่อยู่ข้างในออกกันนะ
ขัดเพื่อเห็นผิวด้านในนะฮะ จะได้รู้ว่ามันรั่วไหม โอ้โห
ออกมาแล้วนะอุ้ย เดี๋ยวทำไม ทำไมเป็นหลายโลหลายข้อจังอะ
ใช่มันรั่วไงรั่วเยอะ เนี่ยนะพอพอ
โอ้โห
รั่วกี่ข้ออะ
รั่วทุกข้อเลย
เหมือนมันซึมเลยนะ
เฮ้ย
ใช่ พอเราเปิดผิวแล้วเราจะเห็นไง
ยังจะอุดอยู่อ่ะ
ก็ต้องอุดทุกรูอะ
อันนี้มัน
<laughs>
มาหาอุดเลยนะถ้างั้น
ฝั่งนี้ต้องอุดทุกข้อ
ต้องรื้อไหมเนี่ยรื้อเหล็กออกอ่ะ
เหล็กมันรื้อไม่ได้เดี๋ยวมันรัดตรงข้อเนี่ยรื้อไง เอาออกก็ไม่ได้เลย ก็ต้องเชื่อมคาเหล็ก
ว่า เพราะว่า โอ้
พอแรงดันใช้กับแรงดันที่เทสมันคนละอย่าง
นี่นะคะ ข้อที่หนึ่งเดี๋ยวนับให้ดูฝั่งซ้ายหนึ่งสองสามสี่ห้าอ๋อมีสี่ ห้าหกเจ็ดแปด ทั้งหมดแปดข้อรั่วแปดข้อเลยค่ะ
ก็รั่วทุกข้อเลย ไม่ต้องกลัวไม่มีอะไรกลัวแล้วต้องลองดู
ไม่กลัวมันจะอยู่จากข้างในอ่ะเดี๋ยวที่มันรั่ว นี่เดี๋ยวเราจะไปเชื่อมลวด แล้วก็จะเอานี้เชื่อมไล่แต้มทุกทุกข้อเลยนะคะ เอาหนาๆไปเลย
ก็ลองดู
กินกันนี้
อันนี้ก็เป็นการเชื่อมเชื่อมรอยรั่วทั้งหมดแปดข้อเสร็จแล้วนะคะ
อ่า
อันนี้คือครั้งแรกก่อนนะคะ แต่ก็พลิกหน้าพลิกหลังด้านข้างแล้วก็อุด คิดว่าอุดให้มันได้มากที่สุดนะคะ เดี๋ยว ต้องอัดในโตเทสดู แล้วจุ่มน้ำว่าจะขึ้นกี่รูเนาะ แล้วก็ <laughs> เราต้องเชื่อมต่ออีก
อืม มันต้องไม่ขึ้นสิ
<laughs> เราต้องดูอีกที
ขึ้นมา
เออว่ะ ไม่มีเลยอ่ะ
นิ่งนะ
ไม่มี
เออเอาช่วยช่วย
ไม่มี
ฝีมือช่างสุดยอดเลย
กันดูต้องช่วยกันดูใกล้ๆมีไหม
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจุ่มน้ำไปรอบนึง อันนี้เราเชื่อมเสร็จแล้วนะครับตอนนี้กำลัง ล้าง ให้ลูกค้าอยู่นะครับ อันนั้นออกได้แค่นั้นใช่ไหม
เดี๋ยวต้องเอาผ้าเช็ดๆออก
ต้องเอาน้ำมันถู แชมพูสบู่
นี่เดี๋ยวเราก็ทำการล้าง ตู้แช่ ล้างตู้แช่ด้วยนะคะ
ดูดูนะฮะดูงานเอาดูนี่นะ
นี่เดี๋ยวมาล้างคอเย็นก่อน
ถือว่ารอดอะ พวกนั้นดำๆ
พี่แล้วปกติพี่สองคนอ่ะ
ฮะ อ่ะแขน ดูน้ำนะครับ <laughs> ดำ
น้ำเข้าบ้าน ชุดคอยร้อนขึ้นไปประกอบนะคะ ตัวตัวคอยร้อนนี่เราไม่รั่วนะคะ แต่ว่าเราล้าง ล้างแล้วก็ เชื่อม ตรงท่อที่มันพับ
ติดตามติดตาม ยึด ยึดแป้นก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็
ซ่อมที่บ้าน
เราซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อัดในตัวทิ้งไว้ที่ ประมาณ สองร้อย พี เอส ไอ ฮะเพื่อให้ชัวร์ว่ามันไม่รั่วแน่นอน ตอนนี้ผมก็ทิ้งไว้ประมาณ สองชั่วโมงแล้ว ก็ไม่ตกนะครับ แล้วก็จุ่มน้ำแล้วก็คือไม่เจอรอยรั่ว เสร็จแล้วก็ จะพ่นสเปรย์นะครับ สเปรย์ทั่วๆไปครับ เคลือบไว้หน่อย
ค้าไปซื้อมา
ลูกค้าไปซื้อมาให้ ฮะ รั่วทุกข้อเลย
อันนี้เราก็
ก็ปะจนอยู่ฮะ ก็ถ้ารั่วครั้ง ถ้ารั่วอีกคราวหน้าก็ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนแผงกันใหม่เลย
เรียกว่ารั่วตามด นะ
ใช่ ซึมตามข้อพวกพวกตู้แช่มีโอกาสรั่วอยู่แล้ว เพราะว่า พอเราแช่พวก
อาหารคาว
อาหารคาวอย่างเงี้ย
อืม
พวก ยิ่งถ้าเป็นทำกับข้าวแล้วมีแช่แบบขายกับข้าวก็จะมีโอกาสรั่วเยอะ
ลูกค้าเป็นร้านทำอาหารอะ
ใช่ครับ ลูกค้าเป็นร้านอาหาร อันนี้ก็เราก็ล้างแล้วก็พ่นเคลือบให้ ก็มาดูกันครับว่าจะ ใช้ได้ยาวเท่าไหร่
ก็รับประกัน
รับรับงานรับประกันก็ให้ลูกค้าสามเดือนนะครับ
สี่
จริงๆก็ถ้าเชื่อมอยู่แล้วก็จะอยู่เลย
ถ้าไม่อยู่
ถ้าไม่อยู่ก็
กลับบ้าน เดี๋ยวเรายกขึ้นไปประกอบที่ชั้นตู้แช่เลยนะคะ
ขึ้นอย่างนี้ ไม่ใช่ เดี๋ยวมาทางนี้ แล้วจะเป็นหนึ่งสามสี่นะครับ หนึ่งสามสี่ เอ ตอนนี้เรากำลังแว็กอยู่ ดังนั้นก็ติดลบยี่สิบสี่แล้วลบยี่สิบห้าแล้ว เดี๋ยวเราจะเช็คไมครอนแล้วก็เช็ครั่วไปในตัวนะครับจะได้แบบ ให้ชัวร์ๆไปเลย อ่า
ตัวนี้เช็ครั่วแล้วก็
อ่าฮะ
แล้วก็แว็กระบบด้วยนะ
ก็โหมดอ่าโหมดตัวนี้ปุ๊บอันนี้เป็นไมครอนนะครับ ตัวนี้ความชื้นยังสูงอยู่ ก็รอสักพักหนึ่งครับเดี๋ยวเขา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 ก็จะลง อ่า โอเคครับ ตัวแรกก็จะขยับลงเรื่อยๆเป็นตอนนี้ได้ห้าพันกว่าไมครอนนะ ห้าพัน
เราจะใช้ ปั๊มแม็กสอง stage นะคะ สองชั้น ของ Robin Air Vacuum Master นะคะ ตัวนี้จะดูดไวขึ้น
โอเคครับก็ต่ำสุดได้เท่านี้นะครับประมาณพันไมครอนนะครับพอแว็กทั้งระบบ เดี๋ยวก็จะ test รั่วแล้วนะครับ test รั่วแล้ว
มือมือช่าง
อ่าครับทำให้นิ่งทำให้นิ่งก่อน ยี่สิบเก้าจุด
เก้าจุดสองสี่
เท่ากันทั้งสองท่อนะอ่ะปิด เดี๋ยวนะฮะ ขอปิดปั๊มแป๊บนึง ตัวเลขไม่ขยับฮะก็ ไปที่โหมด ตัวนี้เป็น check leak นะฮะ ครับอ่า โอเคเราจะทิ้งไว้สักสิบนาทีนะครับว่าสิบถึงสิบห้านาทีว่ามันตัวเลขขยับไหม
ก็คือต้องเท่ากันสองฝั่ง
เราเข้ากันทั้งสองฝั่ง
นี่ก็เช็ค เช็ครั่วเนาะ ทิ้งไว้ก่อน
รอดนะครับรอด
เดี๋ยวไปเก็บงานด้านหลังกันก่อน นี่ก็พันผ้า พันผ้าตัวท่อฝั่งท่ ไปแล้ว จะใช้น้ำยาหนึ่งสามสี่เอนะคะในการเติมเข้าไปนะ คุณช่างกำลังต่อสายอยู่
เติมมาปล่อยไปสุดแล้วนะครับ
กี่ปอนด์
ก็ปล่อยเป็นสุดเลย ปล่อยจนปล่อยเป็นแก๊สเข้าไปจนเต็มระบบแล้วค่อยรันเครื่อง
อ๋อ
มันจะได้ประมาณประมาณแปดสิบนี่แหละ
แปดสิบปอนด์
ใช่เจ็ดสิบแปดสิบปอนด์นะเต็มระบบมันนะ balance มัน เจ็ดสิบกว่าๆไม่ต่ำกว่านะเจ็ดสิบนะ อ่าหยุดละอ่า
เจ็ดสิบเอ็ด
ได้ประมาณเจ็ดสิบปอนด์ แปดปอนด์ ต่อไปเราก็จะรันเครื่องนะ
มันได้น้อย
หนึ่งสามสี่
อืม
เป็นอย่างนี้หนึ่งสามสี่
ใหญ่มาก
เก็บแล้วนะ
สามประตู
วางเครื่องแล้วครับ หลังเติมน้ำยานะครับก็ จะเห็นว่ามันมีเริ่มมีน้ำแข็งเกาะที่ด้านขากลับนะครับแสดงว่าน้ำยานี่คือ เยอะไปแล้วเราต้องเดนออก
เติมเยอะไป
ใช่เติมเยอะไปเพราะว่าพออุณหภูมิในตู้แช่มันมันเริ่มต่ำลงมันก็จะ มันจะเริ่มเป็นตัวนี้เกาะละ
อันนี้ท่อเล็กหรือท่อใหญ่เขาเรียกท่อ
ท่อใหญ่ท่อใหญ่
ท่ออะไรท่อ ท่อไฮเหรอ
ท่อรูท่อรู
อ๋อให้สังเกตที่ท่อโลนะคะถ้าท่อโลเป็นน้ำแข็งเกาะแปลว่าน้ำยาเยอะไป
จะเริ่มปล่อยออกแล้ว
เดี๋ยวอันนี้เราก็ต้องเดนทิ้ง เอาใส่อะไรทิ้งอ่ะ
มันเบาๆเอง
อ๋อนิดหน่อย
อ่าค่อยๆปล่อยออก
นี่เดี๋ยว เราเริ่มเอาน้ำยาออกก่อน
อืม อ่าไปดูท่อข้างหลังเริ่มหายแล้ว
ไอ้ที่ที่ที่มัน
อุณหภูมิลด
เริ่มหายแล้วหลัง
เออพอหายแล้วอุณหภูมิลดเลย
เดี๋ยวมาดูที่ตรงด้านหลังกันนะคะหลังจากเอาน้ำยาออก
ปล่อยทิ้งเลย
มันจะลงกว่านี้อีกไหมเนี่ยพี่
นี่ ตอนนี้ท่อ
ขึ้นอยู่กับการปรับน้ำยา
ท่อไฮนะคะ
ไม่แต่พี่เขาบอกว่าให้ปรับถึงแปดองศาค่ะ
ด้วยนะครับ
ตอนนี้ท่อท่อใหญ่นะคะ
แต่เราไม่เคยเปิดไฟ
หายเป็นน้ำแข็งละ
ยังปรับได้ไหมคะ
อ๋อ ผมรู้แล้ว
โอเค
วันนั้นอ่ะอุณหภูมิมันมันไม่ยอมลงมันมีช่วงหนึ่งมันมันได้แปดองศาผมก็บอกอุ้ยทำไมตู้มันเย็นมันรั่วจน
เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะคะว่าอุณหภูมิจะลงไหมจากสิบเอ็ดองศา ถ้าด้านหน้าลงคือระดับน้ำยาจะคงที่แล้วค่ะ
น้ำยาพอดีที่ความต้องความมันได้ความพอดีอ่ะ
อืม
ตอนนี้ได้สิบ
อ่าแล้วสิบองศาละ
ก็ลงลงมาหนึ่งองศา
อ่า
แล้วตู้นี้ปรับไม่ได้เลย
จะลงมาได้ ก็ งานซ่อมวันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็แรงแรงดันน้ำยาที่ได้ก็อยู่ที่ สิบสามจุดแปด พี เอส ไอ นะครับ
ที่อยากจะบอก
อุณหภูมิอุณหภูมิน้ำยาก็อยู่ที่ลบสิบองศา ส่วน ตู้แช่ที่ทำได้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ สาม องศา แต่ก่อนนั้นนะครับ สัมภาษณ์ลูกค้าหน่อย
เอ่อของเดิม ได้เก้าเก้าองศา
เก้าองศา
องศา
ไม่เคยตู้ผมนี่ไม่เคยได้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 แบบนี้เลยอ่ะดีมากเลยครับ
นะครับ
อืม
เยี่ยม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 มากเลยครับ
เดี๋ยวต้องรอรอใช้งานดูเนาะสักพักหนึ่ง
ครับ
อันนี้เป็นงานซ่อมรั่วคอยเย็นอะ
นี่ไม่เคยเลยนะ ส่วนใหญ่จะเป็นเก้าองศาสิบองศา เนี่ยได้ช่างเนี่ยเข้ามา
ครั้งแรก
อ่าได้สององศาแล้ว
อุ้ยสององศาอุ้ยดีใจจัง
เนี่ยเนี่ย สุดยอดเลย
โอเคเดี๋ยว
จากนั้นเราค่อยปรับไปปรับตัว thermo เอาว่าจะเอากี่องศา
ได้ครับได้ครับ
ตอนนี้ก็คือให้ได้ต่ำสุดก็อยู่ประมาณสององศา
โอ้ครับ เยี่ยมเลย
ตู้แช่ก็ประมาณนี้แหละ
นี่ก็ขอบคุณ เอฟ ซีนี่เป็นเป็นลูกค้าแอร์บ้านนะคะ
ครับ <laughs>
เขาเป็นลูกค้าแอร์ตู้แช่ด้วย
ช่างเขาดีจริงครับดีจริงครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
แนะนำเลยครับ
ค่ะ
แล้วพบกันใหม่ครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ
บอกลูกค้าประจำมาล้างแอร์ประจำแต่ตอนนี้ได้ล้างตู้แช่ด้วยเดี๋ยวจะให้ล้างรถอีก
เดี๋ยวติดตามคลิปกันได้ในโอกาสหน้านะคะขอบคุณค่ะ
นะครับนิ่งเลยนะนิ่งที่